Youpik Single ขายตรง แบบไหนน่าสนใจ กว่ากัน สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊ก ภิรมย์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊ก สอนออนไลน์มืออาชีพนะครับทำไมวันนี้ถึงจั่วหัวข้อมาว่า youpik Single ขายตรงเนี่ยอันไหนมันจะดีกว่ากัน นะครับ ก็พอดีมีหลาย ๆ ท่านก็สงสัยเนาะแล้วก็มีทีมงานนั่นแหละครับ แล้วก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าพี่ทำไม ตัว youpik เนี่ยที่พี่ทำอยู่เนี่ย มันมันจะเหมือน Single ไหมมันจะเหมือนขายตรงไหม จริงๆต้องบอกก่อนว่า ไม่ว่าจะเป็น Single ไม่ว่าจะเป็นขายตรง ไม่ว่าจะเป็น youpik เนี่ยผมว่าระบบทำการตลาดเนี่ยมันคล้ายๆกัน ก็คือทุกอย่างมันต้องมีการขาย ทุกอย่างมันต้องมีการสร้างทีมเนาะทีนี้เรามาดูกันแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไง รูปแบบของการทำตลาด นะครับ รูปแบบการทำทำตลาดเนี่ยเหมือนกันเลยคือหนึ่งเลยนะครับ ทุกทุกตัวไม่ว่าจะเป็น youpik ไม่ว่าจะเป็น Single ไม่ว่าจะเป็น MLM นะครับ จะต้องมีการสมัครและมีค่าใช้จ่ายในการสมัคร ถูกต้องไหมครับ youpik นะครับ มีการสร้างทีม มีการสร้างสาขานะครับ Single ก็มีการสร้างทีม มีการสร้างสาขา MLM ก็มีการ สร้างทีมสร้างสาขา นะครับ ทีนี้มาดูต่อ Single อ่า youpik นะครับ หลังจากคุณสมัครแล้วเนี่ยนะครับ สมัครครั้งเดียว คุณสมัครครั้งเดียวนะครับ ตลอดชีวิต จะซื้อซ้ำหรือไม่ซื้อซ้ำ ก็ได้ ซื้อซ้ำได้ค่าคอมมิชชั่น ไม่ซื้อซ้ำก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย ส่วน Single Single ที่ผมมีเขียนว่าซื้อซ้ำซื้อซ้ำก็คือ ถ้าวันนี้เราต้องการจะขายสินค้านะครับ ให้มากขึ้น ให้ได้กำไรมากขึ้น เราก็ต้อง up level โดยพื้นฐานเนี่ย คนทำสินค้า Single เนี่ย จะรู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีการอัปเกรดเป็น เป็นเลเวลถูกต้องไหมครับ เป็น วี พี หนึ่ง วี พี สอง วี พี สาม อะไรต่างๆอันนี้คือตัวอย่างนะ แล้วก็จะมี dealer หนึ่ง dealer สอง dealer สาม ก็จะมีรายได้ที่แตกต่างกันไปตามระดับของการสต็อกสินค้า เพราะฉะนั้นในการซื้อซ้ำตรงนี้เนี่ย ผมมองว่ามันคือส่วนของการ สต็อกสินค้านะครับ เพื่อเพื่อทำทำกำไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้กำไรเยอะขึ้นเนี่ย คุณต้องสต็อกให้มากขึ้น คุณก็จะได้กำไรจากการค้าปลีกเนี่ยมากขึ้น อ่าแต่บางคนเนี่ยเป็น super dealer แล้วเนี่ยบางท่านก็ไม่จำเป็นต้องขายแล้ว เพราะว่าแต่ละท่านก็จะมีสาขาย่อยเยอะ หน้าที่ของ อ่า dealer ก็คือกระจายสินค้าที่ตัวเองไปสต็อกมาเนี่ยออกไปตามสาขาต่างๆ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้ได้มากที่สุด นะ MLM ล่ะ MLM ก็มีการซื้อซ้ำครับการซื้อซ้ำนะครับต้องซื้อซ้ำอยู่แล้วเพราะว่าการซื้อซ้ำก็คือการรักษายอดนั่นเองนะครับก็คือการรักษายอดนั่นเองเราต้องรักษายอดสินค้าบางบางบางที่ก็อ่า หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาทนะครับก็จะมาอยู่ในข้อที่สี่ก็คือมีการรักษายอด อ่ะ ของ Single ก็มีการทำยอดรักษายอดเช่นกันนะครับ อันนี้คือในความหมายในความรู้สึกของผมนะว่ายังไงคุณก็ต้องรักษายอดถ้าคุณไม่ต้องรักษายอดคือ คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนซื้อสินค้ามาแล้วคุณขายได้ คุณไม่ต้องทำยอดในในส่วนของตรงนี้ ถูกไหมครับ ถูกไหมอันนี้ต้องมองอย่างนี้นะในในมุมของผมส่วน Youpik Youpik เป็นแอปพลิเคชันนะครับเราเราเข้ามาจอยเป็นเป็นเหมือนเป็น partner ร่วมกับทางแอปพลิเคชัน Youpik เราไม่จำเป็นต้องมีการซื้อซ้ำหรือรักษายอดสมัครครั้งเดียว ตลอดชีพ สมัครครั้งเดียวตลอดชีพ นะครับแล้วสินค้าเนี่ย คุณจะเอาสินค้าของใครไปขายก็ได้ ของใครไปขายก็ได้นะครับเพราะว่าสินค้ามีให้คุณเลือกขายแล้วก็มีเลือกจำหน่ายเนี่ย เยอะแยะมากมายมีทั้งสินค้ากระแสสินค้า แอล เอ็ม สินค้าที่อยู่ในไทยและสินค้าที่อยู่ในต่างประเทศ นะครับเพราะฉะนั้น Youpik จะมีข้อแตกต่างในข้อนี้และหนึ่งคือคุณไม่ต้องรักษายอดและแน่นอนนะครับ แล้วก็ คุณไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับคุณไม่ต้องแพ็คสินค้าคุณไม่ต้องทำอะไรเลยเอาง่ายๆครับคุณมีหน้าที่คือช่วยเขาทำตลาด ออกไปแต่ว่า Single เนี่ยนะครับ Single อ่า MLM เนี่ย คุณจะต้องมีการแพ็คสินค้าคุณจะต้องมีลูกจ้างคุณก็คือต้องประมาณแบบนั้น เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องทำเองทั้งหมด โอเคไหมแต่ว่า Youpik ไม่ต้องครับหน้าที่ของคุณคือสมัครเป็น partner ร่วมกับทาง Youpik แค่นั้นเอง นะครับ ต่อไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เหมือนกันนะครับก็คือเขาจะมีแผนการตลาด อย่าง Single ก็มีแผนการตลาดอย่าง MLM ก็มีแผนการตลาดทำไม Single ถึงบอกว่ามีแผนการตลาดแผนการตลาดก็คือการที่คุณมี step ในการอัปเกรดนั่นแหละผมเรียกว่าแผนการตลาดครับเพราะว่าอะไรแต่ละ step เนี่ยมันจะมี กำไรส่วนต่างของสินค้าอยู่ อ่ากำไรส่วนต่างของสินค้าอยู่อันนั้นแหละครับผมเรียกว่า แผนการตลาด ถ้าไม่มีแผนการตลาดคือลงทุนครั้งเดียวเหมือนกันหมดเลย อันเนี้ยคือคือคือก็ไม่ต้องมีแผนการตลาดถูกต้องไหมคือเอาง่ายๆอ่ะเราต้องมองอย่างนี้ครับตราบใดที่ ไม่ว่าจะเป็น Single เป็น MLM หรือว่าเป็น Youpik เนี่ยมีแผนการตลาดเนี่ยผมมองว่ามันก็คือกันครับ มันก็คือกัน มันก็คือระบบคล้ายกันทุกอย่างมันต้องมีการมันต้องมีแผนการตลาดอ่ะ ไม่งั้นทำงานบริษัททำไมต้องมีเจ้าของบริษัทอ่ะ ก็เพราะว่าเจ้าของบริษัทเขาก็ต้องเป็นเจ้าของใหญ่เพื่อเพื่อสร้างสร้างสร้างสินค้าสร้างสร้างสินค้ามาเสร็จคุณต้องไปสมัครเป็นลูกลูกจ้างเขาใช่ไหมครับเพื่อคุณเองก็ต้องไปช่วยเขาจำหน่ายสินค้าเหมือนกันนะครับจริงๆผมมองว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันอยู่มันอยู่ในระบบแล้วก็มันอยู่ใน step แล้วก็มันอยู่ในแผนการตลาด เห็นไหมครับมันมีการจ่ายเงินเป็นขั้นเป็นตอน แต่ว่าทีนี้เนี่ยการจ่ายเงินเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบแบบไหนแค่นั้นเองครับ เอ็ม เอ็ม เนี่ยเขาก็จะมีรูปแบบการจ่ายเงิน ตามแผนการตลาดเนี่ยในแบบฉบับของ เอ็ม Single ก็มีการจ่ายเงินตามแผนการตลาดของในรูปแบบของ Single นะครับ Youpik ก็เช่นกัน อ่า Youpik ก็เช่นกันนะครับแต่ว่า Youpik เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ ภายใต้ Lazada หรือเป็นแอปลูกอยู่ในเครือ Lazada เลยนะครับบริหารจัดการโดย Lazada ทั้งหมดนะครับ Lazada ทั้งหมดคือคุณสามารถเข้าไปดูในแอปพลิเคชันแล้วก็ดูได้เลยเขาบอกเขาเขาบอกเลยว่าเขาคือส่วนหนึ่งของของ Lazada นะครับทีนี้เรามาดูต่อในส่วนของการลงทุนการลงทุนเนี่ยนะครับก็มีการลงทุนแน่นอนทุกอย่างต้องมีการลงทุนครับ อ่า Youpik เนี่ยมีการลงทุนเริ่มต้นเริ่มต้นนะครับก็คือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าวันที่ผมทำวิดีโอเนี่ยอันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่เขา จัดโปรพิเศษก็คือคุณอัปเกรดเป็น วี พี เพียงแค่เก้าสิบเก้าบาทแล้วก็คุณไปซื้อสินค้าในวันที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย อีกหนึ่งชิ้นให้ได้คอมมิชชั่นสิบเอ็ดบาทคุณก็จะได้เป็น อ่า Youpik หรือว่าเป็น วี พี แบบ ตลอดชีพนะครับไม่ต้องซื้อซ้ำไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องทำอะไรแล้วหน้าที่ของคุณคือโพสต์ขายกระจายสินค้าหรือว่าสร้างทีม อ่าคราวนี้เรามาดูในส่วนของ Single Single เนี่ยนะครับก็จะมีการลงทุนก็ลงทุนเนี่ยนะครับแล้วแต่เลยว่าแบรนด์ไหนนะครับลงทุนเท่าไหร่สมมติ วี พี เนี่ย บางคนก็เป็น วี พี บางคนก็อยากเป็น วี พี สาม สมมติว่าเป็น วี พี สาม มีค่าลงทุนซื้อสินค้า ร้อยชิ้น หนึ่งหมื่น บาทร้อยชิ้นนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนั่นแปลว่าหนึ่งแบรนด์คุณลงทุนไปแล้วหนึ่งแบรนด์เนี่ยคุณลงทุนไปแล้วก็คือ หนึ่งหมื่น บาทสมมุติถ้าเกิดว่าคุณอยากขายสินค้าหลายๆตัวนั่นแปลว่าคุณต้องลงทุนหลายหมื่นบาทคุณถึงจะขายสินค้าได้ในหลายๆตัวถูกต้องไหมครับ อ่าถูกต้องไหมถูกต้องไหมนะครับส่วน MLM นะครับ เครือข่ายเนี่ยถ้าเกิดว่า บริษัทที่เราไปร่วมทำเนี่ยเป็นบริษัทใหม่เขาก็อาจจะมีสินค้าให้เราขายได้ไม่เยอะ นะครับแต่ว่างบการในการลงทุนในการทำ MLM เนี่ยบอกเลยว่าสูงมากครับหลักหมื่น หลักพันหลักพันนี่คือเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นน้อยตามแผนการตลาดถ้าเราจะให้คุ้มคือยังไงต้องเป็นหลักหมื่น ยิ่งสมัครแบบระดับสูงสุดของเขาได้เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงนะครับแต่ประเด็นต่อมาก็คืออ่ะ มาดูนี้สต็อกผมผมตัดไปแล้วกันนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของทุนแล้วกันนะครับ มีความเสี่ยง ความเสี่ยงก็คือหนึ่ง ทุนเราจมแน่นอน ทุนจมแน่นอนเพราะว่าเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าสินค้าที่เราไปซื้อมาเนี่ยเราจะขายได้หรือเปล่า เราจะขายได้หรือเปล่านะแต่เราลงทุนแล้วลงทุนไปแล้วสมมติว่าลงทุนไปแล้วสี่หมื่น แล้ว พอครบเดือนเราจะต้องมีการรักษายอด นั่นแปลว่าเราทุนจมสองรอบละรอบแรกคือลงทุนเพื่อเพื่อเป็นสมาชิกก่อน สองคือเราต้องรักษายอดทุกเดือนทีนี้ทุนเราก็จะจมมากขึ้น ถูกไหมครับถ้ายิ่งเราขายของไม่ได้นะเรายิ่งจะทุนจมมากขึ้นนะครับอันนี้คือ เรื่องของความเสี่ยงนะครับทีนี้ Single ล่ะมีความเสี่ยงไหมเรื่องของการสต็อกมีแน่นอนครับเพราะว่าทุกคนต้องมีการสต็อกนะครับถ้าไม่สต็อกเนี่ยนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะ คนไหนที่ไม่สต็อกเอาง่ายคนที่ไม่สต็อกเพิ่มนั่นแปลว่าขายของไม่ได้ในระบบของ Single นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่สต็อกเพิ่มสต็อกเพิ่มแล้วมีการอัปเกรดตัวเองขึ้นไปอันนี้แปลว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นคนทำ Single เนี่ยจะมีสองกลุ่มกลุ่มที่ทำและอยู่เท่าเดิมกับกลุ่มที่ทำแล้วเพิ่มไป เรื่อยๆหรือ เลิกทำไปเลย ต้องบอกแบบนั้นต้องบอกแบบนั้นนะครับเพราะว่าสินค้าของ Single เนี่ย นะครับมาอ่าเราบางคนก็จะทำแบรนด์นี้อ่ะแบรนด์นี้ดังก็มาทำแบรนด์นี้พอเลิกดังก็ไปทำแบรนด์อื่น แบบนี้นะครับหมุนเวียนกันไป ก็ ขายขายได้ทุนไม่จมแน่นอนแต่ถ้าใครขายไม่ได้ทุนจม ถูกไหมครับก็จะมีความเสี่ยง ผมในเรื่องของการทุนจมแล้วก็ ขายไม่ได้แบบนั้นเองครับทีนี้มาดูในส่วนของ อ่า Youpik ล่ะ Youpik เนี่ยนะครับอ่าเป็นเป็นแอปแอปพลิเคชันนะครับที่ เป็นตัวกลางระหว่าง พ่อค้ากับลูกค้า นะครับเราเป็นตัวกลางอ่าเราเนี่ยเป็นตัวกลาง Youpik เนี่ยก็จะเป็นคนที่รวบรวมเอาสินค้ามาไว้นะครับมาไว้แล้วก็กระจายต่อไปโดยการที่เราเนี่ยเอาไปโพสต์ต่อโพสต์เสร็จปุ๊บมีลูกค้าซื้อสินค้าลูกค้าจะซื้อสินค้าผ่าน Youpik อ่าเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าผ่าน Youpik เรารับคอมมิชชั่น นะครับถามว่าต้องสต็อกไหมเราไม่ต้องสต็อกครับ คนที่สต็อกก็คือคนที่อยากได้กำไรเยอะมากขึ้น เพราะว่าสินค้าใน Youpik เนี่ยจะมีทั้งสินค้าเอาง่ายๆตอนนี้สินค้าที่เป็นสินค้ากระแสที่เราเรียกว่า Single หรือว่าสินค้า MLM บางรายการบางบางแบรนด์แบรนด์ยี่ห้อเนี่ยนะครับ ก็มีขายใน Youpik ต้องบอกแบบนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมนึงถามว่าถ้าวันนี้คุณอยากขายสินค้า Single ทำไมคุณไม่ลองมา search ดูล่ะ ว่าในแอปพลิเคชันของ Youpik เนี่ยมันมีสินค้าที่คุณอยากขายอยู่หรือเปล่า ถ้ามันมีสินค้าที่คุณอยากขายอยู่ นั่นแปลว่าเราก็จะขายยากขึ้นครับ อันนี้คือต้องพูดอย่างนี้นะมันจะขายยากขึ้นก็เหมือนก็เหมือนมีคนสมัคร Single เสร็จแล้วเอาไปขายใน Shopee กับ Lazada แบบตัดราคาไง เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะขายยากขึ้น ทำไมเราถึงต้องเอาความเสี่ยงที่เราต้องไปสต็อกสินค้า หลักหมื่นที่เราบอกว่าเอ้ยฉันอยากขายสินค้าตรงนี้อยู่พอดีเลย ลงทุนต้องหมื่นหนึ่งอ่าแต่ว่าพอมา search ใน Youpik อ้าวเฮ้ยใน Youpik แม่งมีขายด้วยอ่ะนี่ฉันเป็น วี วี พี ไปแล้วฉันสี่สิบเก้าบาท ฉันก็โพสต์ขายเลยโพสต์ขายเราก็โพสต์ขายได้เลยถามว่าถ้าเราไปสต็อกสินค้าเนี่ยเราได้กำไรห้าบาท นะครับแต่ว่าเราต้องสต็อกสินค้าที่หลัก ห้าพัน ถึง ห้าพัน แต่เรามาทำที่ Youpik เราไม่ต้องสต็อกสินค้าแต่เราได้กำไรห้าบาทเท่ากัน อันไหนคุ้มกว่ากันเออต้องมองแบบนี้นะครับเราต้องเราต้องมองแบบนี้ คือทำที่ Youpik คุ้มกว่าเพราะอะไรหนึ่งคุณไม่ต้องแพ็คแน่นอน นะครับแต่ถ้าคุณทำ Single คุณต้องแพ็คเองต้องมีค่ากล่องต้องมีค่าอุปกรณ์อ่ะถ้าคุณขายดีคุณต้องมีอ่ะคุณต้องเริ่มจ้างจ้างพนักงานเริ่มจ้างเจ้าหน้าที่แล้วเห็นไหมครับ มันก็จะมีมันก็จะมีส่วนต่างแบบนี้เกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้น เราต้องมองมุมตรงนี้ครับมองมุมตรงนี้โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้น ต่อมา ทีนี้พอต่อมาเรื่องของสต็อกเรื่องของทุนจมอย่างที่บอกคือ ทุนไม่จมแน่นอนในส่วนของ Youpik เพราะว่าเราไม่ได้สต็อกสินค้าไง เราเราอยากขายสินค้าอะไรเราก็เอาไปขายเราเอาสินค้าอะไรก็เอาไปขาย ถูกไหมครับทีนี้มาดูต่อในส่วนของโปรโมชั่น โปรโมชั่นล่ะเป็นยังไง Youpik ก็มีโปรโมชั่น Single ก็มีโปรโมชั่นอ่า เอ็ม เอ็ม ก็มีโปรโมชั่นแต่ละโปรโมชั่นจะมีวิธีการในการทำแตกต่างกันออกไปอันนี้ต้องบอกว่าแตกต่างกันออกไป Youpik อาจจะได้คอมมิชชั่นหรือว่าโปรโมชั่นเนี่ยน้อยแต่ว่ามีทุกสัปดาห์ จะมีโปรโมชั่นทุกสัปดาห์ Single มีทุกเดือน มีทุกเดือนถูกต้องไหมครับอาจจะได้แหวนอาจจะได้เงินอาจจะได้ทริปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ของ Youpik เนี่ย มีทุกสัปดาห์เป็นเงินเป็นเงินแน่นอนครับเป็นเงินทุกสัปดาห์ใครทำได้ เอาไปเลย ยิ่งถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่สูงหรืออยู่ใน จุดที่คุ้มเนี่ยคุณก็ยิ่งได้เงินเยอะ ส่วน เอ็ม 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 เนี่ยเขามีโปรโปรเงินกับโปรที่ต้องเที่ยวอยู่แล้วครับ ถูกไหมแต่มันก็ได้ยากมาก <laughs> คือต้องบอกนี้นะผมเคยทำมาแล้วไงผมเคยทำมาทั้ง Single ผมเคยทำมาทั้ง เอ็ม เอ็ม ผมรู้เลยว่ามันได้ยากมาก อ่ะอย่างโปร Single เนี่ยนะครับอย่างเช่นสต็อก ห้าพัน ชิ้น ห้าพัน ชิ้นได้แหวนทองไปอย่างเงี้ยมันก็ยังง่ายครับลงทุนไปแล้วยังอาจจะได้แต่ว่า เอ็ม เอ็ม เนี่ยบางทีมันได้ยากครับ เพราะว่ามันเป็นแผนการตลาดแบบแบบ แบบยังไงอ่ะเออต้องต้อง มันเป็นแผนการตลาดเนาะต้องบอกแบบนั้นครับอ่ามันก็เลยจะทำให้เราเนี่ยทำโปรโมชั่นยากคนที่ทำได้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นกลุ่มกลุ่มคนที่อยู่ข้างบน กลุ่มคนที่อยู่ ระดับกลุ่มผู้นำอ่ะถ้าถ้าเรียกในแบบ เอ็ม เอ็ม คือกลุ่มผู้นำไปแล้วเขาก็สามารถที่จะได้โปรโมชั่นนะได้ได้ได้เยอะเพราะว่าเขาจะไปนับเรื่องของจำนวนคนเรื่องของยอดขายเรื่องของอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ใครเป็นผู้นำแม่งได้โปรโมชั่นก่อน เอ็ม เอ็ม เนี่ย ถูกต้องไหมครับ อ่าได้ก่อนโอเคไหมอันนี้ก็คือเรื่องของโปรโมชั่นทีนี้มาดูเรื่องของระบบการสอนระบบการสอนทุกที่มีเหมือนกันหมดครับ Youpik ก็มีอ่าอย่างใครอยู่ในทีมผมใน Youpik ผมก็สอนใครมาขายสินค้า Single กับผมผมก็สอนใครมาทำ เอ็ม เอ็ม กับผมผมก็สอนเพราะฉะนั้นทุกอย่างเรามีระบบการสอนหมด ต่อให้ตัวผมเองไม่ได้ทำแล้วเราไปทำกับที่อื่นเนี่ยเขาก็ต้องมีระบบสอนแต่ถ้าคุณไปทำแล้วไม่มีคนสอนอันนี้ผมไม่แนะนำ เพราะคุณต้องไปนั่งเรียนนั่งนั่งนั่งเทียนทำเองศึกษาเองเปิด YouTube ดูเองนู่นนั่นเอง โอเคไหมอันนี้คือฝากไว้ทีนี้มาดูต่อในส่วนของ สินค้าล่ะ สินค้าเนี่ยนะครับ มีความแตกต่างแน่นอน สินค้าที่อยู่ในส่วนของ Youpik เนี่ยนะครับ จะมีตอนนี้นะครับเท่าที่ผมรู้ข้อมูลมาคือมีสินค้ามากกว่าหนึ่งล้านรายการตอนนี้เนี่ยขายบ้านได้ขายคอนโดได้อีกด้วยขายคอนโดได้คอนโดนี่ได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดคือ สามหมื่น บาทขายรถยนต์ได้ด้วยรถยนต์นี่สูงสุดได้ สี่หมื่นสี่พัน อ่า สี่หมื่นสี่พัน บาท นะครับแล้วก็ ขายพวกของสดของคาวได้อีกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีพวกสินค้าที่เป็นกระแส ที่ตอนนี้ไป search ดูได้ครับสินค้ากระแสดังๆมีหลายตัวเอามาลงขายใน ใน Youpik เพราะว่าสินค้าที่อยู่ใน Youpik บางรายการเนี่ยนะครับ คืออย่างที่บอกไป Youpik เป็นแอปพลิเคชันลูกของ Lazada เพราะฉะนั้นใครที่ขายของอยู่ใน Lazada อยู่แล้วเนี่ยถ้าเขามาจอยกับทาง Youpik คุณก็สามารถเปิดและเอาของมาขายใน Youpik ได้เลยครับ อ่าขายของใน Youpik ได้เลยเช่นกันนะครับสินค้าหนึ่งล้านรายการนะลงทุนแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับขายได้ตลอดชีวิตเลย อ่ะ Single ล่ะ Single คุณลงทุนสมมติลงทุน หนึ่งหมื่น บาทคุณอาจจะขายสินค้าได้หนึ่งชิ้น นะครับอาจจะขายได้หนึ่งชิ้นถึง อ่ะ สูงสุดผมผมมองนะ Single เนี่ยไม่เกินสิบชิ้น หนึ่งปีเนี่ย Single จะออกสินค้ามาประมาณไม่เกินสิบชิ้นถ้าเกินนี้ปุ๊บสินค้าเขาจะล้น เท่าเท่าที่ผมดูแบรนด์ที่ที่ทำ Single มานะครับไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนออกออกสินค้าแบบ Single มาทีเดียวพร้อมกันเลยหนึ่งปีเนี่ยออกมาสิบตัวไม่ค่อยมีครับเขาจะดูกระแสก่อนว่ากระแสสินค้าตรงไหนนี่นั่นตั้งแต่ว่าวันนี้คุณลงลงทุน หนึ่งหมื่น คุณขายสินค้าได้แค่หนึ่งถึงแค่สิบรายการแต่ว่าร้อยรายการนี่คือผมให้แบบคุณไปทำแบรนด์ดังๆจริงแล้วเขามีร้อยแต่ผมไม่เคยเจอสินค้า Single ที่ขายได้ร้อยรายการไม่มีครับ เริ่มต่างแล้วนะลงทุนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าขายสินค้าได้ หนึ่งล้านชิ้นหนึ่งล้านรายการนะครับ Single ลงทุน หนึ่งหมื่น แต่คุณขายสินค้าได้แค่เพียงหนึ่งถึง อ่ะร้อยรายการเอาให้สูงสุด แล้ว เอ็ม เอ็ม ล่ะ MLM ก็เช่นกันครับ คุณลงทุนเนี่ยสมมติลงทุน สี่หมื่น คุณจะขายสินค้าได้หนึ่งถึงร้อยรายการ เพราะว่าทำไมถึงหนึ่งถึงร้อยรายการ เพราะว่า MLM บางรายบางบางตัวเนี่ยบางค่ายเนี่ยเปิดเปิดมาแล้วประมาณห้าปีสิบปียังมีสินค้าไม่ถึงสิบรายการก็มีครับ ต้องบอกแบบนี้ นะครับ ต้องบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นเห็นไหมจุดเปลี่ยนของการลงทุนกับสินค้าที่เราจะขายเนี่ยมันเริ่มต่างกันนะครับ ต้องบอกแบบนี้ นะครับ ทีนี้การสร้างรายได้ล่ะ การสร้างรายได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Youpik ไม่ว่าจะเป็นอ่า Single หรือว่าจะเป็น แอล เอ็ม เนี่ยสามารถสร้างรายได้หลักหลักแสน หลักหมื่นอ่าหลักหลัก หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้เช่นกัน ได้เช่นกัน อันนี้เรื่องของการสร้างได้ขึ้นอยู่กับวิธีการและการลงมือทำแล้วก็การกระทำครับว่าเราจะลงมือทำและกระทำมันได้มากมากน้อยแค่ไหน อ่านั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ตั้งแต่ที่พูดมาเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนลองใช้ลองวิเคราะห์ดูแล้วกันนะครับ ว่าเอ้ย ถ้าเราจะ เริ่มต้นเนี่ยกับ Youpik เนี่ยมันมันคุ้มหรือเปล่ามันโอเคไหม ท่านใดที่บอกว่าโอเคมันไม่โอเคอ่ะฉันไม่โอเคเลย เราก็ไปทำสินค้าแบบ Single เหมือนเดิม หรือว่าเราไปทำ MLM เหมือนเดิม แต่ถ้าเราเห็นแล้วแล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันคุ้ม ก็ลองดูครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าแผนการตลาดมัน มันจ่ายให้ใกล้เคียงกันครับ ไม่ต่างกันมาก อ่าไม่ต่างกันมาก ลองมาศึกษา ดูให้ลึกในส่วนของแอปพลิเคชัน Youpik นะครับ แล้วท่านจะเข้าใจ เนาะนะครับ ก็วันนี้ก็เลยเอามาพูดกันให้เพื่อนๆได้มองเห็นภาพบ้างนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะ ได้ประโยชน์หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็อยากจะเอามาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้เห็นภาพว่าเออ Youpik มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ฝากเอาไว้เนาะโอเคครับ ก็ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ